นี่ก็คืออาหารของเราเนาะมีแกงปลาขะแยงเนาะแล้วก็มีแจวแล้วก็มีปิ่งปลา ปิ้งปลาดุกเนาะนี่ก็ปิ้งปลาขาวใหญ่ที่เราจับมาเนาะของเราทุกคน มีทุกอย่าง
ไปเมา
มาเด้อ
โอ้ยกล้องบ่ได้เปิด เอาเซย
กินข้าวเด้อวันนี้พี่น้อง
กล่องไปเปิดมา
พี่น้อง
ถามกันเด้อ
คอใหญ่
เขากินคำหนึ่งเขาปใจแล้ว
หวานเนาะ
เขาก็บ่มัน
สบายดีท่านผู้ชมก็สอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้หลังจากที่แบบเฮางมปลาเป็นเทียมหอยแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณ1 โมงเนาะหิวข้าววันนี้ก็สิได้มากินข้าวเนาะซึ่งเพิ่นแบบว่า อันน่ะ มีปลาเนาะปิ้งปลาแล้วก็มีแกงปลาเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออาหารของเราเนาะมีแกงปลาขะแยงเนาะแล้วก็มีแจวแล้วก็มีปิ่งปลาปิ้งปลาดุกเนาะนี่ก็ปิ้งปลาข้าวใหญ่ที่เราจับมาเนาะแล้วก็นี่ก็ผักเอามาออกมาบัดนี้ได้ ผักกิน สำหรับผักเตรียมมาเรียบร้อย
อย่าไปไก่ไผ่แล้วลูก
นี่บรรยากาศนะทุกคน มีข้าวปุ้น นี่ก็ขี้ไฟเฮาเนาะก็สิอยู่แบบนี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศ พากันหิวข้าว ทางนี้กัน
เด้เจ๊วะ
ทางนี้ก็มีอันนะเลือกป้าเนาะ
นั่งเด้นั่งเข้มมัน
เด้นางเข็ม
เขา
เผาวันนี้
โอ้เขาเก็บเรา
กิน
นี่เนาะ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เป็นตาแสบขนาด ของเราทุกคนมีทุกอย่าง
ไปเมาพักเรียรอนั่นนะ โอ้ยกล้องบ่ได้เปิด เอาเซย
กินข้าวเด้อวันนี้พี่น้อง
กล่องไปเปิดมา
พี่น้อง
ถามกันเด้อ
คอใหญ่
นี่เจล
เนี่ยมันได้สิเทิงฮักไปให้เอื้อยทั้งคุณเด็กป่าพัก ปูคอใหญ่ เด้อเด้อกินข้าวเด้อ
ทีมงานลูกเคย
เขาก็คือข้าวต้ม
นี่ก็ลูกเคยเห็ด ตัก
แบบห้าง
บักลามันก็
เขานำถั่วแม่นบ่อแลขนาด
เขาดำท่วมจะเขาช่างเขาในเหือน
หิวขาวเหี่ยงกินขาวเนาะ
เช็ดมือ เช็ดมือ
สมิง
นี่มัน ว่า มากินพอดีถึงไข่เนาะเนาะ มึงก็ไปนั่งทางอีแม่ผู้ไป
มาเด้อมาเด้อ
จังมาหอผมมาให้นะ
มันขาลำถั่วไหมบ่
มันท่วมทั้งน้ำเขาในเหือนมันบ่แห้ง
เห็นบ่เขา
เขามันบ่แห้ง เขาในเหือนมันบ่แห้ง
เหลือเนี่ย
เป็นไรมาบ่
หอนดิ
เห็นบ่เขา
จักคนยังได้บ่จือ
ป่ายังแล้วบ่ได้ป่ายังเลยพยานเหี่ยวเด้อ
เออหยวด
อืม
วันนี้แทน
อืม อืม
จริงไข่
อืม1 โมงเนี่ย
บิว ดาวเมาโลทางหลัง
เอาแล้ว ไม่ได้พูดซื้อมากนะ ยังค่ะ ยังค่ะเขาสิโทษผู้ซื้อมาแล้วบัด
<laughs>
ซื้อมาแล้วบัด
กูตาย
ซื้อมาแล้วบ่ได้พากันเสือ
มันกินของน้าสาวมันกินของเจ้า
เจ้าก็เอามันตินลงมา
กินของเจ้า
อืม แซ่บแม่ทุกคน
แม่น้องดีมก็หิวข้าวเลย น้องตูน
นับมา
พ่อเจ้าก็สิบ่ลงหรอกค่ะ
กายังแห้งไร
เนี่ยนะผู้แหมนี่ค่ะ
ไม่รู้เจ้าบ่มีแนวอยากไหนเฮาก็สิบ่ลง
ให้ข้าวแม่น้องดีมเด้แม่นบ่นี่
เขาตัวใหม่ของจังก็เขา
เขาบอกตายแล้วไป
มันสี
อืม
สู้กับนางสบายที่ ตักแบบแหม
เพียงพี่
แซ่บ
เดี๋ยวอะไรจ้ะ
ไปกี่ป้าค่ะ
แกะแม่
ตายเลือกมาทิมใส่ไว้ห้องกินแล้วก็ แซ่บออกมา แซ่บเนาะกินแบบว่า งมมาใหม่ๆแล้วกินเนี่ย คำบ่มีกุ้งเนาะ มันออกไปตั้งแต่โฟมดูดแล้วแหละ
เอามาต้มกันนิดหน่อยนึง
มาเด้อข้าวพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวสามัคคี
เออมาจากเข้ากล่อง
ผักสลัดเด้เนี่ย
ผักสลัดอยู่เป็น
อยู่เป็นหมองเป็นหมอง
ผักพอดีหมดตลาด
ห่อใส่ผักนั่งเลิศพี่น้อง
เลิศรส
ล้างกับบังกัง
ยันก็
โอ๊ยไม่
เอ้ยเอ้ยยังออกหอนหอน
ง่ายเราอยู่ เรียกว่ามันไม่อยู่โรงงาน
เด็กกับอันใส่
สบาย ยังแย่กิน
มีแต่ผู้ยันกล้อง
จังมาเฮาก็ยาเลยแหละเฮาบ่เป็นไรดอก
อืม อืม
อันนี้ปลาคอใหญ่พี่น้อง
อืมว่า
อันนี้หัวปลาคอหน่อยอันนี้พี่น้อง
อาย บ่เคยว่างบ่ได้ขนาดเจ้า กินนะแม่นี่มันให้มากิน
บ่ได้
ใส่มันมา
หมดแล้ว ปีเต็มเลย นี่นางคือเก่า
ต้องเลยซื้อแม่ม
ไทยเลย
แบบนั้นเอาอันปัก
กินยังกับมดได้กินอยู่ถุงนี่เนาะ มือนั้นได้หนังกินนะ คนอื่นยา ยังกินเจ้าอยู่ค่ะ
ได้หมองหมูจะละแกงใส่ปลาดิ
หมดแล้ว พอแล้วสำนึกกันเนาะนาง
เต็มอีกแล้ว
เต็มแล้ว
เขาอยู่ในนี่
ไป
อยู่ไหมโทรศัพท์
ไรเนี่ย
เขา
บ่
มันแรงเกิน
อีกตัวหนึ่งบางรุ่นยังบ่ได้ทันแล้วออก
ตาย
เอาเมื่อกี้บริใส่เกลือคือกันบ่ ยังบ่ทันได้กิน
นี่ปิ้งมันนี่ ถ้าบ่ได้บ่ได้กินเสียใจ
เสียใจแห้งเลยนะ เวลาหนึ่งจะไปหมอ
เจ็ดเม็ดกินหมดบ่นาง
นะฮะหรอมื้อเช้ายังกินอยู่ยังบ่หมด
เอาล่ะ ให้ใหม่หมอ เขาได้บ่คือว่าหนังเขา
กินแบบนี้ละกินแบบนี้ฮะไปตาสิใหญ่อยู่เนาะ กินข้าวแซ่บเด้
แล้วก็มาทง
<laughs> แกงไปตาแซ่บเนาะ อันนี้คุณยาย ควันไป
แต่มันแพ้เนาะ
เที่ยงมาใช้
ถามเขาแบบว่าเขาจะเอาอยู่ว่า
ว่าแดงเอา
ก็แตงเอา
อะไร
เราได้ดอก
ลายดอก งูเงาตัวหนึ่ง
หมูกับหมูเงา
แพงเลยเดี๋ยว
เอาซ่อนติดผลงานลำเด้อพี่น้องเด้อ คำร้อยปันป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
เขากินคำหนึ่งเขาปตายแล้ว
หวานเนาะ แซ่บอยู่หน่วยหนึ่ง15,000ถึงจะบาทตัว50 บาทละ นั่นนี่ได้ เพียงละ20 บาท หวานแห้ง
เอาแยกไปแล้ว
ถ้ากูบ่มั่นใจ เดี๋ยวกูมัดข้างข้าง
อืม
ผลิตไว้
ง่ายออกนี่ตายไปทาวับ อย่าแล้ว
เพราะว่า
แล้ว
เพราะว่าตอนกูได้พอมันก็แนวนี้ว่าติ
เดี๋ยวบ่กินแล้วว่ะ จะได้ดูเคยที่เลียนแบบ เคยที่เราเลียนแบบ
มันค่ะกลางทาง
พอไม่ใช่
อืม
พ่อกูจะเหยียบกล้วยเลย
ปลายังปักมือ
อืมเลือดจนว่านะโอ้ย
ยังเห็ด
แบบเดียวกับเฮาเมื่อกี้อะ บีบเลือดออกจนมันบ่ออกมันจึงเศร้า มันจึงเศร้าเจ็บหน่อยแกเนาะ
บีบออกบีบออกแล้วมันก็เช่า
บีบให้เลือดมืดหันมันจึงเศร้า จุ่มน้ำน้ำ
ลองเถื่อกูปักในน้อง
ปักต้องเถอะปะ ตอนเฮาไหลปลาคอนะเฮาบ่หัวมันปักเฮาไอ้แก้ว มันไหลปลาคอแล้วป้า
เพิ่นบ่ได้ย้าน บ่ลงเลยเพิ่นน่ะบ่ลงกลางบ่ขอแลลงกลางแลลงนะ
แสบ แสบหมดตีนเลยนะ
แต่มาติน
ปลาดุกบอก
ปากกะแยงนี่นะมันก็เศร้าเลยแหละเจ็บบ่ปานใดดอก
บีบให้มันออก
เบิ่งโง่กินให้มันเท่าเจ็บนี่เพียงหนึง
ที่บงโม่ที่ว่ามันเศร้า
โง่มันเท่าเจ็บ
หายไปได้หยัดเขาหายไปได้หยัดเขา
บีบออกล้างแล้วก็บีบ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 
ได้บอกมีเสือระบาวมาหาหนุ่มเห็ดโตรถ
ให้เหยาที่เขาว่าด่างมาพี่ ห้างพี่
ป้าบอก
ได้
ป้า
ใส่ได้บัดนี้
เอาย่อมมือละบ่ซุมเจ้านะ
บีบแม่ลูกเคย
มันบ่ได้สุกได้เนี่ยตาย
สุกละ
ต้องเอาอันน่ะเอาอิหยังก็เอาไหมมาเสียบปีกนะมันจึงได้กิน มีแต่ขี้ดิน
ว่าเคยกูอยากบีบเนาะ
ฮะ
แบบปลากระแยงเขา
เออเดี๋ยวว่า เดี๋ยวขอล้างหน่อย
เขาเป็นอย่างเคยอย่างมันก็อย่าง กระแยงเขาจะมันขา ถามสูตรไม่เท่ากันที่เราบอกสูตรเลยนะ
จาก จากกลางน้อง
เอาก็ใช้ชุดข้าน้องเลย
แล้วเกี่ยวลงคืน
ไปขายป้าก็ยังบ่ได้เมื่อ
แล้วก็ เกือบเกือบเกือบลงกลางหน้าติ เออมาเธอนี่ฮะบ่ค่อยดับปานใดได้โหลดหาแก้ว
บ่ค่อยรับหักมันมีปะอยู่กับเอิ้งบ่
กูคืนยังดับดู
จักเมื่อนี่จักสิได้บ่จักว่าน้ำมันแห้งมื้อแล้วบ่จัก
มันก็ยังบ่
เอ้าพามันอัดบ่แน่น
กูคืนยังดับดู
ดีแล้วจังว่า ตายเลย
<laughs>
ดำเขาขึ้นทะเลก็คือน้ำเผาโหลกอะ คนนั้นบอกว่าไปขึ้นได้ยีล่าง ซาเล้ง เมื่อนอนเลย
มื้อนี้วันหยังก็วันจันทร์เนาะ
อยากเอาธงนี่แหละไอ้เจ้อยากเอาธง
แล้วบัด
บอกว่ามันไม่เพื่อ
มันไปยังสูงลงมาปะ เอาบริษัทตากแห้งไว้ไหม
ใช่มันมืดแล้วบ่ กินข้าวไผ่มันหอนแล้วกินแซ่บ
มันบนมืด
เออส่วนจะบ่ เบิ่งให้ได้ผู้บ่าว ผู้บ่าวอันนี้ก็แม่น
เอ้า
เอ้ากินก่อน เบิ่งดูมันสิอ่อนคือนางปากเซตอนนั้นบ่ นางอัตตปื้อเนาะตอนนั้นเขากินอ่ะ
อ๋อน้องตัวทีใหม่
อ่อนอยู่ กินนางเขาเรือกินเชือกกินนางแถว กินนางเขาเรือ ฮะ กินยังก็ ว่าจะได้ก่อน กินนางค่ะนะ กินเชือกเขาย่างมากินยังก็
เรื่องของปาก
เออกินหอยเขาย่าง
นั่งเขาหมดและนั่ง เดี๋ยวสินะ
อืม
เอาไปไม่ตุนนี่
กินกระแสบเลยละ
ไปไม่ตุน
มันข่อยนะสุกแล้วดิ อือหือ
มันสุกแล้วอุ่นแล้ว
อ่าอะไรอุ่นหอนแล้วบ่
ที่ใหม่
เกี่ยว
ไอ้ทิพย์ยินได้ไหมทิพย์
เอาเหลามานำวะ <laughs> แซ่บเหมือนกันเนาะ เอา10 โลเลย200,000 อันนี้ ได้ให้ตายแล้วแหละ ก็แม่มันนั่นแหละ แต่ละคน
กินของวัวหมดผู้เดียว
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอานาสู่พระพลเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้
ฮะ
จอกอันนี้เขาเมื่อสามจอกเหมือนว่าเนี่ยเรากิน
เศร้า ม
เขาเปิดเนี้ยแต่ว่าเนาะ
วนเอ้ยโอ้ โอ้โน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 โอ้ โน มวนเดพังเสียงกบร้องอบอบกล่อมรำเนา ผักมิกผักกระเดาผักกระโดน
ป้าไม่ห่างไม่ไม้
ผักอีหินธรรมชาติบ้านของเฮาอาชีพเก่าเฮ็ดอาชีพ
ป้าไม่ห่างไม่ไม้ก็มีสมะ
เฮ็ดนาไรบ่ได้ เอาขอโทษก็ไปเลยพี่น้องที่มันอยากสะดุดเนี่ย
แดดเนี่ย นั่งคนนี้
มวนเอ
เพิ่นไปนั่งพู
้ยโอ
เออโหบ่ติ
้ โอ้ โอ้โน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  มวนเดพังเสียงกบร้องอบอบกล่อมรำเนา ผักมิกผักกระเดาผักกระโดนแล้วผักอี
นี่นะทุกคน
ธรรมศาสตร์แห่งบ้านเฮา
ตอนนี้ก็กินเสร็จเป็นเถียมหอยเนาะ
มา
ยังบ่เสร็จอีหลี
ให้ของกินหน้าแล้งแห่งยิ่งยิ่งอินเดือนน้องก้องเดือนห้า
<laughs> ปิดกล่องก็ไปกินต่อเนาะกำลังแซ่บ กะ บรรยากาศ ธรรมชาติเนาะ
มาเด้อมาเฮ็ดนา
โดนๆก็มาเทื่อนึงมื้อก่อนมาอยู่แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมากับทีมงานให้ทีมงานถ่าย
มาเด้อลาอย่าเดินกายทุกวัน
มื้อนี้ก็
จากกับไทยบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแพ้กองเสียงสูงตุงลุงตุงก็ลุงตุลุงตุง
มาอีกเทื่อนึงเนาะเพิ่น จูบน้อง กะ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ครับ กินลงกระดาษมั้
มักลามัน
ไปเล่นให้ใกล้
กินจะขนม
อ่ะไม่ใช่แล้ว
ให้มันก่อน ให้มันกินหมดก่อน
กินว่าจะได้เอาน้ำมันลงเลย
โอ้โหกลมได้
แต่มันเป็นไง มันกับบ่มีอันสิแป้ง <laughs> จักสิแป้งก็ได้มัน นึกว่ามันเก่าบ่เอามีดมาปาดออกอีกมีดก็บ่อยู่
บ่มันบ่เกี่ยวกับดอกกุเบิ่งไพ่จักมันติดใจอยู่
อืม
แต่ว่าแบบไปเอง
เล็งบ่ขึ้น
เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันบ่
เป็นแต่มันท่วมมันต่อ บ่ขึ้นถ้าจะเอารถลงมา
ว่าขี้ดินทรายเนาะ เอารถจักรลงมากระลมหะเด้ เอารถอันนี้มันมีสีตีน
สาม
ตามบ่
<laughs>
สามก็ได้มาก็ตายเลย ตายมันเป็นแป้งเป็นแย่ทั้งสา
กะอันนี้แหละตาย
เทียน
สายหลุด
จ้ะ ทรายรุดบ่ทรายในทรายรุด
อันนี้จักว่ารุ่นก็ไม่ได้ก็ได้
ทรายในเส้นหรือรุดมือนั้นมันแปลงไปเปียกนะ
นี่สายทางนี้มันหลุด
อันนั้นแหละใช้ว่าเทียนและรุดนะฮะ
ไทยมัดจาก หืม
บ่สายหัวเทียมมันหลุดเหมือนสายนะ
ไท ยมัดมานะบิน
เออ
ผมมันจะใช้ต่อเลยใช้ ใส่เก่ามันหา
เด้นี่แหละใส่เก่า
จะดูมัน บิน จะดูมัน เหมือนจะ
ป้าใหม่อันพอวะ
ไม้ขูดแดงหมด
ครูเธอไม่ได้ดิ
อ้าวบ่ฮู้นำเจ้า
ไป เดี๋ยวก็มัน ได้แล้ว
ไหนวะ
เราหาหมด
หยุด <laughs> ยันบ่อย
กูจะลืมไปได้คอน้ำมันกูบอก
เอา ถอดไปทางนี้
ได้ถอดทางไหนบ่
ใช่อียัง
เด้
ถอดได้
พอน้ำมัน
อ่ะ
นี่
ฮะ
กูเจ็บมือให้กูนะ
บ่
โอ้ย
โอ้ย
เอาบีบกูบีบบ่ได้มือเจ็บมือนี่ว่ะ
บีบยัง
พ่อจะเขามีบ่นะครับ
โอ้น้ำมันเขาไล่เติบ บ่หอเรือนนะ พอ
กูจักว่ารถบ่มีน้ำมันเอามาจากไหนได้
พ่อครับ หัวมัน
บ่ใส่ก่อน
ดองรู้ที่ไหนบ่บัดนี้ ที่เราบ่จัก แจ้งรู้
ลูกใหม่ซะแล้ว
ถ้าเราเขาไปให้ตายอยู่แบบไรก็จะมันจะเข้าเละ
เอา
มันเป็นอะไรนะ
พอแล้ว
อย่าเล็งขึ้นมาเยอะไม่ให้มันเล็งก็
ปิดแล้ว